จิ๊กซอว์มันสามารถปรากฏได้ทุกมุมของภาพเลย
อืม
มันอาจจะโผล่มาจากข้างบนแล้วยิงพลังลงมาหรือโผล่จากด้านนู้นด้านนี้ตรงกลางได้ทุกมุมเลยครับ
เกิดได้ทุกจุด
ใช่
กำลังวิเคราะห์โจทย์นะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้ถือว่าตัวเองได้เปรียบนะฮะ
ความรู้สึกก็
สองโหมดนี้คะแนนสูงมาก
ความรู้สึกผมว่ามันไม่น่าจะมาออกตรงกลางของรูปอะครับ
คือเปี้ยเลยอย่างนี้
ถ้าถ้าจะให้วิเคราะห์ถ้าจะออกก็ออกสิบสามเลยอะไม่น่าจะเป็นเจ็ด แปด เก้าหรือสิบสอง สิบสี่ สิบอะไร
ไม่เดาโจทย์กันใหญ่ครับ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าครับ ขอยี่สิบสามแล้วกันครับ
ขอยิบโอ้โหไปข้างล่างเลยเห็นอะไรถึงจะดีที่สุด พอพอที่จะได้แบบ
ก็ ขอให้เห็นลายเส้นสักนิดก็ยังดีฮะ
พอ ขอมีลายเส้นอย่าดำหมดขาวหมด
ครับ
นะ
ครับ
นะนะจ๊ะ ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามครับไปข้างล่างเลยนะครับ ขอมีเส้นเส้นอะไรมาบ้างเถิดอย่าไปแบบอ้าวมีครับมีครับ ช่วยไหมครับ ท่านผู้ชมคงจะเคยอ่านนะฮะดราก้อนบอลนะฮะเห็นแค่นี้ท่านนึกถึงอะไรครับ มันก็เต็มไปหมดแล้วครับ
โอ้โห
กำลังให้หาครับว่าตัวละครนี้ชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้เป็น ถ้าถ้าดูจากตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นฉากอะครับ ไม่น่าเป็นตัวละครนะ เพราะว่า
อ๋อกำลังดูว่ามันเป็นส่วนเส้นของ
ตัวละครเนี่ย ไม่มีเส้นขาดแน่นอน
อ๋อวิเคราะห์ว่าจะเป็นฉากหรือว่าตัวละครก่อน
น่าน่าจะเป็นฉากครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวละครเส้นมันจะต้องต่อเนื่องกันแล้วก็น้ำหนักของเส้นเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้
อืม
น้ำหนักของเส้นในการวาดตัวละครเนี่ยเขาจะแบบพอวาดเสร็จมันจะมีช่วงหักมุมมีการตวัดเส้นหนักเส้นเบา
อืม
ดูจากตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นภูเขาอะครับ
แล้วถ้าเกิดมันมันเป็นฉากหรือเป็นตัวละคร
ครับ
อันไหนจะยากกว่ากัน
ก็ถ้าเปิดอันนี้มาก็ ถ้าผมเห็นแค่นี้
ครับ
ทำให้นึกถึงว่า น่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์ในสมัย โกคูตอนเด็กอะครับเพราะว่า
โอ้โห
ลายเส้นของโทริยาม่าเขาเปลี่ยนไปอะครับในช่วงท้ายๆเส้นเขาจะคมขึ้น
อ๋อดูพัฒนาการของนักเขียนด้วย
ใช่ครับ แล้วแล้วฉากมันไม่น่าจะเส้นเป็นลักษณะเส้นหนาแบบนี้
ขณะนี้มีในใจบ้างไหมว่ากี่กี่ตัวอยู่ในใจ
ถ้าถ้าเป็นภูเขาตามที่ผมคิดจริงมันก็ต้องเป็นภูเขาขึ้นมาแนวแนวนี้แล้วจะมีพวกกิ่งไม้ตัดไปตัดมาครับ
อ๋อนี่วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นภาพอะไรอยู่นะแล้วยังไงฮะ
ตัวละครมันน่าจะโหนอะไรสักอย่างหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวพระเอกเลยแล้วนั่งเมฆเลยก็ได้
ถ้าตอบเลยแล้วตอบถูกนะครับยี่สิบห้าคะแนนเต็มนะฮะจะสูงมากเลยถ้าผิดเป็นศูนย์นะฮะ
เพราะว่า
เริ่มพลิกสถานการณ์
ถ้าดูจากตรงเนี้ยเปิดข้างล่างเนี่ยไม่มีประโยชน์ละ ไม่มีประโยชน์แล้วครับต้องต้องต้องเสี่ยงข้างบนอ่ะถ้าจะเปิดอ่ะ
งั้นถามต่อแทนท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในใจตอบแน่ๆหรือไม่แน่เปิด
ก็ ไปทางเปิดซะเยอะละ
ไปทางเปิดนะฮะไม่เสี่ยง
ผมต้องเปิด
เปิดนะครับโอ
แต่ว่าไม่รู้จะเปิ้ดอันไหนเดี๋ยว
ตกลงเปิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวิเคราะห์โจทย์ใหม่ว่าจะไปเปิดออกมาตรงแนวไหน
ข้างบนไม่น่ามีอะไรนะครับถ้าถ้าเท่าที่ ดูจากมุมภาพเนี้ย ขอเบอร์เจ็ดครับ
เปิดหมายเลขเจ็ดนะครับดูนะครับว่าจะเจอเจออะไรนะครับเปิดครั้งนี้ตัดอีกห้านะฮะเหลือยี่สิบครับเปิดครับ ยี่สิบคะแนนต้องถือว่ายังสูงอยู่นะฮะมีเส้นครับ อะไรครับ ดีหรือไม่ดีครับ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
จะมองเป็นต้นไม้ก็ได้นะตรงเนี้ย
โอ้กำลังแปลว่า
แต่ว่ามันก็ ไม่น่าใช่ถ้าถ้าลงเป็นต้นไม้มันน่าจะถมดำมากกว่าเขาไม่น่าปล่อยภาพสีดำกับขาวให้มาชนกันลักษณะนี้
ไม่น่าใช่อะไรฮะ
แล้วเส้นมันก็ขาดค่อนข้างเยอะอืม
แม่เอาแล้วครับไปมากำลังงงๆกันใหญ่แล้วครับ
สิบสามครับ
ฮะแปลว่าอะไรเปิดต่อ
เปิดอีกทีครับ
อยู่ดีเปิดเลยแปลว่าแปลว่าแล้วไง
สิบสาม คือมันดูแค่นี้ดูไม่ไม่ไม่ออกครับเพราะว่าภาพข้างบนกับข้างล่างเนี่ย คือมันค่อนข้างแตกต่างกันเกินไปอะครับคืออันนี้มันเหมือนกับว่า
คือเวลานี้ท่าตามกรุงเทพนี่เล่นแบบกระจายมากเลย นะข้างล่างแล้วไปบนแล้วตอนนี้จะมากลาง
คือ ครับถ้าถ้ามองไม่ผิดอันนี้คือภูเขา
อ่า คิดว่าเป็นภูเขาอยู่
แต่อันนี้มันมันเหมือนแบบไม่ไม่น่าจะเป็นอะไรบนท้องฟ้าแล้วอาจจะเป็นยานตรงนี้ระเบิดก็ได้หรืออะไรสักอย่างอะแต่ตรงนี้มันไม่น่าจะใช่ต้นไม้ไม่น่าใช่ก้อนเมฆ
แล้วทำไมถึงกลับมาลงมาจะเป็นสิบสามต่อเพราะอะไรฮะทำไมไม่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมจะพยายามจินตนาการหมายเลขสิบแปดดูอะ
อ๋อจะเชื่อมตรงนี้อยู่
จะพยายามเชื่อมภาพดูอะว่ามันน่าจะ
อ๋อตอนนี้เล่นแบบกระจายเลยนะฮะตกลงเปิดต่อไหมฮะ
ครับ เปิดสิบสามครับ
สิบสามนะครับตรงกลางเลยนะฮะ lucky number ครับ ออกมาเป็นอะไรครับ โอ้โหเพียบเลยครับอะไรครับ
โอ้ย
โอ้อะไรครับ กุมขมับครับ
น่าจะใช่แล้วนะ
น่าจะใช่แล้วครับ แปลว่าอะไรครับ
คือเป็นหลุมจริงๆด้วยคือตรงเนี้ย อันนี้เป็นหลุมนะครับแล้วตัวตัวละครตัวนี้มันนอนอยู่ แล้วก็ตรงเนี้ยคือเส้นหลุมไม่ใช่ภูเขาแล้วครับ
อ่าไม่ใช่ภูเขาแล้วเปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช่ครับคือภาพเนี้ยรอบด้านเนี้ยก็คือจะเป็นเส้นหมดเลยตรงเนี้ย
เป็นเส้นคือยังไงลองลองคุณลองเขียนสิเป็นยังไง
คือคือมันจะเป็นแฉกๆเงี้ยรอบด้านเลยครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่คืออันเนี้ยพอถัดจากอันเนี้ยเป็นเบอร์ยี่สิบสี่เบอร์ยี่สิบสี่ก็จะเป็นตัดตัดอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้อีก
ครับแล้วก็โค้งโค้งตัดไปเรื่อยๆไฮไลท์มันอยู่ตรงกลางอันเดียวเลย
เอามันรัศมีเลย
ใช่ครับ
แล้วนี่อะไรฮะเนี่ย
เป็นตัวละครแน่นอนตัวหนึ่งซึ่ง
อยู่ตรงไหน
อ่าอันนี้นอนอยู่ตัวเขาจมอยู่ในดินอันนี้หัวครับและนี่คือแขนสองข้าง
อ๋อนี่นี่หัวนี่แขน
ใช่ครับอันนี้คือขาสองข้าง
นี่ขา
ใช่ครับ ตอบครับ
ตอบนะครับเอาละครับ ถ้าตอบถูกตรงนี้แล้วไม่พลาดนะฮะจะเป็นสามหมวดติดกันที่ไม่มีศูนย์เลยชัวร์ไม่ชัวร์ขนาดไหนครับ
ก็เกินร้อยแล้วครับ
เกินร้อยเลย
ครับ
โอ้โห
แต่ถ้าผิดนี่ก็
จะขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ไม่น่าจะผิดแล้ว
ตัวนี้นะครับชื่อว่าตอบครับ
พิโกโลหรือมาจูเนียร์ครับ
ตอบมาแล้วเรียบร้อย คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้ เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ในใจนะฮะจะเปิดตรงกลางตั้งแต่แรกเหมือนกันนะฮะหมายเลขสิบสามก็วิเคราะห์วิจารณ์ว่าจะไม่ริมริมหรือกลางไปเลยนะแล้วเจ้าตัวนี่นะฮะอยู่ในลำดับที่สิบสามที่แข่งขันพอดีด้วยนะฮะแล้วก็มาเป็นทางด้านนี้พอดีเลยทีเดียวนะครับแม่เอาละครับเฉลยดูหน่อยเปิดดูหน่อยนะฮะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เขียนออกมานะฮะว่าภาพทั้งหมดมันจะเป็นอย่างไรนะครับลองดูนะฮะว่าเส้นที่อยู่ในจินตนาการของคุณเทพนั้นออกมาเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เอาเดี๋ยว
แตกกระจายออกมาเต็มที่เลย โอ้โหดูเลยครับ เปิดที่ไหนก็จะมีแต่เส้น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 นะยกเว้นตรงกลางเท่านั้นนะฮะที่เป็นจุดเฉลยนะครับแล้วเขาทำสำเร็จนะครับคุณพงเทพนะครับรับไปสิบห้าคะแนน สิบห้านะครับรวมของเก่าสี่สิบห้าก็ได้เป็นหกสิบคะแนน หกสิบคะแนนนะครับต้องถือว่าสูงทีเดียวนะครับในหมวดต่อไปเราลองไม่ทำยี่สิบห้านะทำสักยี่สิบก็แปดสิบ
ครับ
ตัดไปอีกสักห้านี่เจ็ดสิบห้าตัดไปอีกห้ายังเจ็ดสิบอยู่เลยเป็นโอกาสสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับคือเล่นจนทั้งเปิดเกือบหมดนะฮะมีอีกสักห้านี่ก็ล่อไปทั้งหกสิบห้าแล้ว
ภาพจิ๊กซอว์ที่เห็นมาจากดราก้อนบอลฉบับที่ สิบหก นาที หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นฉากที่พิกโกโรหรือมาจูเนียร์กำลังเพลี่ยงพล้ำให้กับโกคูในศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ ยี่สิบสาม โดยโกคูได้ใช้ท่าไม้ตายพลังคลื่นเต่าที่รุนแรงซ้ำลงมาบนร่างของพิกโกโรที่นอนพังภาพอยู่บนเวทีการประลอง แต่สุดท้ายโกคูกลับเสียท่าถูกพิกโกโรยิงพลังเข้าใส่เต็มๆก่อนที่จะกลับมาเอาชนะการประลองและคว้าตำแหน่งชนะเลิศในศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ ยี่สิบสาม ไปได้สำเร็จ
แอมบิเพอร์คาโฉมใหม่ ประสบการณ์ความหอมที่ใครๆก็ต้องหลงใหลแอมบิเพอร์คาน้ำหอมสำหรับรถคุณ ขอแนะนำแอมบิเพอร์คาสามกลิ่นใหม่ ด้วยแรงบันดาลใจจากทีมวิลเลียม เอฟ วัน
ประกันสังคมเอกสิทธิ์ของผู้ประกันตน สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก ประกันสังคมสร้างสรรค์หลักประกันชีวิต เทคโนโลยีแรงจัดแฮนด์คลัตชแรงจริง Spark หนึ่งสามห้าแรงเกินใครถ้าใจแรงพอ
Welcome to my world. Welcome, welcome,
หรือเลือกอร่อยแบบทาโร่ใหม่รส smoky salmon ทาโร่อร่อยไม่มีไขมัน
ทาโร่
เป็นคุณคนใหม่ที่สดชื่นได้ทุกวัน แบรนด์รังนก
คุณรู้ไหม การที่คุณจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของโลกได้เนี่ย มันไม่ง่ายนะคุณ ที่มีบันไดเลื่อนเหมือนในห้าง สองหมื่นเก้าพันสามสิบห้า ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล ยิ่งสูงก็ยิ่งล้าแต่ถ้าคุณขึ้นไปยืนจุดสูงสุดเมื่อไหร่นะ สุดยอด แม่เสียดายผมไม่ว่างสักที แต่ปีหน้าเนี้ยชัวร์ๆคุณจำหน้าผมไว้นะ
ความสำเร็จต้องลงมือทำไม่ใช่แค่พูด ไทเกอร์เบียร์
ปากหอมมาแต่ไกลโดย My Septic My Basin สูตรควบคุมหินปูน ฟันขาวมาแต่ไกลโดย My Septic My Basin สูตรปกป้องฟันขาวขอแนะนำสูตรใหม่ชาเขียวและฟลูออไรด์สำหรับเด็กกลิ่นส้มและสตรอเบอรี่ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลจาก Greater Pharma
เป็นแหล่งของสารอาหารถึงแปดชนิด
โปรตีน
ไอโอดีน
วิตามิน เอ
บี หนึ่ง
บี สอง
บี สิบสอง
วิตามิน อี
และ D เต็มที่เติมความแข็งแรงให้คุณน้ำนมถั่วเหลืองสูตรหวานน้อยไวตามิลค์ Low Sugar
ใช้แป้ง Tell Me Spot Lightening ดีกว่าไหมครับ
เนื้อแป้งบางเบาสวยเนียนตลอดวัน Tell Me Spot Lightening Tell Me
เตรียมตัวให้พร้อม คาราบาว เอ็กซ์ โอ
แห้งก็ได้
รสต้มยำปลากรอบใหม่ยำยำจัมโบ้ two in one น้ำก็แซ่บแห้งก็เข้ม
ยำยำ
จัมโบ้
โอ๊ตมารู้จักกับเพื่อนใหม่หน่อยแล้ว
นี่ไงเพื่อนผม อยู่ด้วยกันทุกวัน สีกันขนาดเนี้ยแต่วันเนี้ย ขอเหอะ
รอสโซเพื่อนสีของผู้ชาย
มอบความรู้สึกใหม่ ที่ให้ประสบการณ์สปา เพื่อเส้นผมพลิ้วสบาย คืนทรงสวย Carol Herbal Essence สูตรครีมสปาใหม่ สิ่งที่อยู่ในใจทุกคนคือ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง
สี่ สาม สอง หนึ่ง Action
คอลลาเจน
คอลลาเจน Advanced ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากอเมริกา
คอลลาเจน
โอราชา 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 โอราชา
หิวก็ส่งจานมาสิ
ราชาไหนๆก็ถูกใจราชาชูรส
นี่คือทุเรียนชะนี ได้กลิ่นชะนีไหม ลองดมดูดิ ได้กลิ่นไหม ที่คุณไม่ได้กลิ่นชะนีตอนนี้ก็เพราะว่า ทีวีของคุณอมโบตันมิ้นบอลที่ผสมสมุนไพร
กระเป๋าจ้ะ
ขึ้นอีกแล้วนะแม่
น้ำหนักเหรอ
บอกน้ำมัน
หยอเย็นน่ะ
พ่อจะยืมรถแม่ไปใช้หน่อยอะจ๊ะ
จะดีเหรอพ่อ
นะแล้วลูกล่ะ
คุณพ่อจะขับหรือจะให้หนูขับคะ
ประหยัดแบบนี้แฮปปี้ขอร่วมด้วยช่วยอีกแรงเติมใจให้กันวันไหนน้ำมันขึ้นรับค่าโทรเพิ่มสามสิบบาทก่อนสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้แฮปปี้จาก ดี แท็ก
เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตรานกนางนวลผู้ผลิตที่ได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ทั้งระบบ Excite Your Sense The New Mitsubishi Lancer บ้านพัดสอนความสวยที่เหนือกว่าคุ้มค่าด้วยคุณภาพ ฟิล์มกรองแสง Prima Platinum Series ไร้เงาสะท้อนป้องกันความร้อนได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยาดมสมุนไพรตราเชอเอมสดชื่นถึงเนื้อแท้สมุนไพร เบนซ์ เอ็น เค ศูนย์รวมเบนซ์มือสองคุณภาพเหนือระดับคิดจะซื้อขายเบนซ์มือสองทุกครั้งคิดถึงเบนซ์ เอ็น เค
สามหมวดหกสิบ ไม่ทันไรครับคนที่ลำดับห้าไปแล้วครับไปแน่นอนครับห้าสิบสามคะแนนลำดับห้านะครับคุณกฤษดานายกรัฐมนตรีไปแล้ว ตกรอบไปแล้วอีกหนึ่งท่านนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลงมาลำดับที่ห้าขณะนี้เป็นคุณสุรศักดิ์คาราโอเกะที่ห้าสิบหกคะแนนแขวนต่อมต่อมตุ้มตุ้มลุ้นกันต่อไปนะครับคุณกรุงเทพเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็เกินเป้าแล้ว
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ สามหมวดนะฮะไม่มีพลาดเลยหมวดที่สี่นะฮะจะเป็นอย่างไรเพราะนะครับ เอานะฮะตัวละครตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่เพราะว่าอะไรครับ
เล็งไว้จากบ้านแล้วจะเอาเบอร์สี่
เล็งมาจากบ้านแล้วนะฮะง้างมาเลย
ไม่ก็เบอร์สามอ่ะแต่เอาเบอร์สี่ครับ
เอาเบอร์นี้นะฮะผมชอบผมง้างมาแล้วตัวละครตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ เปลี่ยนร่างได้ น้อยหรือมาก
ก็ หลายตัวครับ
อือหือ เทียบเลย
คือตัวที่เปลี่ยนร่างได้เนี่ย
สักกี่ตัวฮะ
ถ้าเด่นขึ้นมาที่ลอยขึ้นมาเลยก็ ตัวที่นึกตัวแรกก็เป็นกีนิว ซึ่งเขาจะมีท่าไม้ตายชื่อว่าเปลี่ยนร่างครับ
ยังไงฮะ
คือเขาเหมือนเขาบอกเขากางแขนมาอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนร่างแล้วเขาก็จะสลับร่างกับคนที่เขาเปลี่ยนด้วยอ่ะ
อ่า อือหือ
คือวิญญาณจะสลับร่างกัน แล้วก็แลกร่างกันเลย
ตอนนี้แวบขึ้นมาเลย
ครับแต่ถ้าแบบเปลี่ยนร่างได้ มันมีคำว่าแปลงร่างได้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ใช้คำเดียวกับเปลี่ยนร่างได้หรือเปล่าก็คือว่าจะมีตัวละครตัว ตัวชื่ออูรอนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เขาจะบอกแปลงร่างแล้วก็กลายเป็น พวกค้างคาวเป็นพวก อะไร พายเรือแปลงเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
อ๋อ
ก็เลยไม่รู้ว่าคำว่าแปลงร่างกับเปลี่ยนร่างได้เนี่ย มันจะ
เป็นความหมายอะไรกันแน่
ความหมายมันจะเหมือนกันหรือเปล่า เปลี่ยนร่างได้ ฟรีเซอร์ก็เปลี่ยนร่างได้ครับ ฟรีเซอร์นี่คือก็ เปลี่ยนได้ สามร่าง เปลี่ยนร่างได้ทั้งสามครั้งเซลล์ก็ได้ครับ
อืม
แต่การเปลี่ยนร่างของเซลล์แต่ละครั้งเนี่ยเขาจะต้องกินมนุษย์แปลง หมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดร่างเขาก็จะเปลี่ยนไป มันก็ยังมีหลายตัวขอไว้บอร์ดหน่อยดีกว่า
อ้าวไว้บอร์ดมาเลยนะครับตกลงจะเปลี่ยนหรือจะแปลงก็เลยคิดไปว่ามันก็เยอะไปหมด แต่ต้องต้องดูเองนะฮะ เพิ่มไม่ได้ครับสำหรับข้อมูลอย่างนี้นะฮะ ในใจคุณพงเทพนี่ ตอบได้แน่หรือไม่แน่เหมือนกัน
คือผมอยากตอบเลยนะแต่ว่า
เอาละเชิญต่อเลยครับ
มันจะเสี่ยงไปไงเพราะว่ามันก็ยัง คำว่าเปลี่ยนกับแปลงนั่นมันยังคลุมเครืออยู่
อืม เดี๋ยวหลังจากที่จะวิเคราะห์เสร็จหมดเรียบร้อยผมจะถามว่าในใจเหลือสักกี่ตัว
ถ้าใช้คำว่าเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างได้ใช้คำคำว่าเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันจะมีกินิวฟรีเซอร์แล้วก็เซลล์ที่โดดขึ้นมาเลยสามตัว แต่ถ้ามีครับถ้าเปลี่ยนกับแปลงเหมือนกันก็จะมีเพิ่มมาเป็นอูรอนกับปูอานรวมเป็นห้าตัวครับ
แปลว่าในใจขณะนี้ถ้าพูดรวมๆก็มีห้าตัว
มันน่าจะไม่ไม่เกินห้าตัวเนี้ย เปลี่ยนร่างได้
ตอบหรือเปิดต่อ
จอมมารบูก็ใช่
ตอบหรือเปิดต่อ
คงต้องเปิดแล้วมั้งครับเพราะว่ามันเริ่มเยอะขึ้น
อ้าว เขียนไปเขียนมาเยอะขึ้นนะฮะ ตกลงในใจบอกไม่ยอมตอบแล้วนะฮะ
คงต้องเปิดแล้วครับถ้าอย่างเงี้ย
คงต้องเปิดนะฮะเปิดไม่ได้คะแนนเต็มนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
ขอเปิดเบอร์สองดีกว่าครับ
ขอเปิดนะฮะตกลงเปิดนะฮะการเปิดนี่มันจะหายไปทีละห้า ห้าทีละห้าอย่างนี้นะเปลี่ยนร่างได้แล้วก็ เคย สัมผัสดราก้อนบอล มีกี่ตัวครับ
เคยสัมผัสดราก้อนบอล จอมมารบูตัดทิ้ง ปูอานตัดทิ้งแน่นอน เซลล์ไม่ใช่ ฟรีเซอร์
ถ้าเขาต้องการเป็นที่หนึ่งนะฮะจะต้องตอบในเวลานี้นะครับรับอีกยี่สิบเป็นแปดสิบคะแนนเลยนะครับ ผิดเป็นศูนย์จะเป็นหกสิบ หกสิบจะตกอยู่ในระดับที่สี่ครับ ที่ห้าขณะนี้นะครับคุณสุรศักดิ์ห้าสิบหกคะแนน
จริงๆผมอยากตอบเลยนะแต่ว่ามันก็
อือหือเสียวทุกหมวด
ก็เสี่ยงอะ
อะไรเอ่ยเสียวทุกหมวด
ความรู้สึกอยากตอบก็สักเจ็ดสิบแล้วอะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยากตอบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยากตอบ
เหลือเหลือมันเด่นเด่นลอยมาตัวเดียวเลยหรือยังไง
คือผมอยากตอบกีนิวอะแต่ว่า โอ้ยคิดยากจังเลย
เจ็ดสิบห้า แปดสิบกับหกสิบถ้าผิดเหลือหกสิบเลย หกสิบพอเพียงไหม
ไม่พอครับ
ไม่พอเพราะฉะนั้นห้ามผิด
ก็คือถ้าเกิดว่า พูดถึงว่าเคยสัมผัสดราก้อนบอลเนี่ย ผมจะไล่จากดาวนาแม็กก่อน คือหนึ่งมันจะมีดราก้อนบอลเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเจ็ดดาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดดาวซึ่งลูกแรกเนี่ย ก็จะมี ผู้เฒ่าสูงสุดหรือผู้เฒ่ากูรูครับเป็นคนจับ แล้วก็มีคูริลินจับ แล้วก็จะมี เบจิต้า สองดาวกับห้าดาวเนี่ยจะเป็นซาบอนถืออยู่คนเดียวเลย
ที่ที่กำลังวิเคราะห์อยู่ขณะนี้หมายความว่าอาจจะตอบเลยก็ได้หรือไม่แน่อาจจะเปิดต่อ
ก็มีสิทธิ์ที่จะตอบเลยเหมือนกันแต่เดี๋ยวขอคำนวณนิดนึงก่อนครับ
โอ้ อ้าวเชิญเชิญเชิญ
แล้วก็มีโกฮัง หกดาวไม่มีใครจับ เฉพาะดราก้อนบอลที่อยู่ดาวนาแม็กเนี่ย คนที่แปลงร่างได้เปลี่ยนร่างได้เนี่ย ก็จะมีเบจิต้า มีโกฮัง มีซาบอน ส่วนถ้าเกิดของโลกเนี่ยก็ต้องต้องไล่ไล่ดูครับ
เขากำลังไล่ดูนะฮะสรุปดูเผื่อไม่แน่เขาจะตอบนะครับ
คือลูกหนึ่งดาวคนที่ได้สัมผัสเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่ มีปีลาฟ มีโกคู ถ้าสองดาวก็จะมี บูมาบูมาจับสองดาวกับห้าดาว บูมาได้จับสี่ดาวเหมือนกัน ถ้าพูดถึงคนที่เปลี่ยนร่างได้นี่ก็มี มีโกมีชาวไซย่าห้าคนทั้งทั้ง ทั้งไม่เคยจับ
ตอนนี้เท่าที่วิเคราะห์ถือว่า
ก็
ไล่พอสมควร
ก็
ผมถามเท่ายืนยันตอบแน่นอนใช่ไหม
ต้องเปิดแล้วครับ
หรือไม่แน่ อ๋อ
ต้องเปิดครับ
อ๋อต้องเปิดแล้วอืม
แต่ต้องต้องตีกรอบก่อนว่ามันน่าจะอยู่กี่ตัว
เพราะฉะนั้นต้องถามให้รู้ว่าลำดับการเชียร์จะเป็นอย่างไรเพราะว่า ฟังดูขนาดนี้อาจจะหลายตัว
ใช่ครับ
เปลี่ยนเป็นไม่ตอบแล้ว ถ้าตอบก็ยี่สิบถ้าเปิดอีกทีหนึ่งสิบห้าสูงสุดจะเป็นเจ็ดสิบห้า
เพราะว่าครับ อย่างน้อยๆตรงนี้ อย่างน้อยๆตรงที่ผมเขียนมาเนี่ย มันมีตัวที่น่าจะตอบได้ที่ เป็นไปได้เลยและคุณสมบัติเยอะพออย่างน้อยสามตัวแล้ว
อ่ะ มีอะไรบ้างครับที่ว่าน่าจะใช่
คือมีสามตัวที่ที่เล็งว่าน่าจะใช่ก็คือมีโกคูตัวพระเอกของเรื่องเลย
อืม อืม
แล้วก็มีตัวโกฮัง
อืม
แล้วก็ตัวเบจิต้าครับ
อืมในใจมีสามตัว
คือถ้าแบ่งอัตราส่วนคือสามตัวนี้มันออกได้ทุกตัวเลย แต่ถ้าผมจะเลือกผมอยากเลือกเบจิต้า
ในขณะนี้
เพราะว่าผมชอบตัวนี้มาก
อ่า เราจะเลือกหรือจะเปิดต่อ
ก็ เบอร์สามอีกทีแล้วกัน
อ้าวเป็นเปิดแล้วนะครับ
เบอร์สามอีกทีแล้วกันไม่เสี่ยงก่อนละ
ตกลงเปิดนะครับ เออในหมดแต่ละโหวตนะฮะมันมีมีการที่จะเกิดเหตุต่างๆได้เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจนี่ก็ อยู่ที่ว่าตัดสินใจถูกหรือผิดเลยนะฮะอันนี้มาเป็นเปิดนะครับเพราะฉะนั้นขอเปิดนะครับในใจขณะนี้มีกี่ตัวอยู่ในใจครับ
ก็ถ้าเปิดอันนี้ดีไม่ดีก็ตอบเลยครับเบจิต้าแน่นอน
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งตัวนี้อยากตอบเหลือเกินนะฮะเอานะครับเปิดเพิ่มเติมนะครับ
ก็ต้องตอบอะครับ
เคยสัมผัสดราก้อนบอลนะครับเปลี่ยนร่างได้แล้วก็ เลวตั้งแต่ต้น จนตาย ช่วยไหมครับ ช่วยไหมครับ
มัน ตั้งแต่ต้นจนตาย ถ้าถ้าเกิดว่า ตั้งแต่ต้นจนตายก็ต้องตัดตัวพระเอกโกคูทิ้งก่อน
ตอนนี้เหลือกี่ตัวแล้วครับ
ตัดโกฮังทิ้ง ตัดอูรอนทิ้ง เบจิต้าตอนจบมันไม่ตายก็ต้องตัดทิ้งแล้ว
ตอนนี้ถ้าตอบถูกนะครับสิบห้าคะแนนนะครับรวมหกสิบนะครับ เจ็ดสิบห้าครับ
เหลือซาบอนตัวเดียวอะครับแต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นคุณสมบัติอะครับถ้าถ้ามองมองมองดูแล้วอะ เพราะว่าตัวนี้มัน โดยโดยความรู้สึกผมว่ามันยังไม่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ที่จะมาเป็นคุณสมบัตินะครับแต่มันก็ตอบได้นะครับว่าตัวเนี้ย
แปลว่า
ตอบก็ได้ครับ คือตัวที่จะตอบเนี่ยเป็นตัวที่ผม ไม่อยากตอบเลยอ่ะมันมันไม่น่าจะเป็นคำตอบได้อะแต่ว่าคุณสมบัติเท่าที่ดูสามอันเนี้ยคือมันใช่กับตัวเนี้ยตัวเดียวเลยอ่ะ
ตกลงตอบนะฮะ หรือจะเปลี่ยนอีก
ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
ไม่เปลี่ยนนะครับตอบนะครับว่า
ซาบอนครับ
ไม่อยากตอบเลยนะครับแต่ตอบมาแล้วนะครับสาบอนนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ แล้วก็ ถูกต้องนะครับ ลงไปเลย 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 พอกันเลย พอกันเลย มันเครียดนะครับท่านผู้ชม คุณไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูโน่นสิพระจันทร์ ดูโน่นสิพระอาทิตย์ เป็นไงตัวเอง โอ้โหไม่รู้หรอกว่าเกิดขึ้นอะไรมาเนี่ย สุดยอดเลย มาครับยินดีด้วยนะครับคุณพงเทพนะครับ มา สุดยอดครับ และในที่สุดนะครับเขาก็ได้ไปอีกนะฮะตรงนี้นะครับคะแนนขณะนี้รวมเป็นเจ็ดสิบห้าคะแนน โอ้โห ทางด้านนี้ครับ คุณไม่รู้หรอกนะฮะว่ามันบีบคั้นขนาดไหนนะครับนี่ขนาดเป็นเรื่องราวของการ์ตูนนะครับแต่ว่าการ์ตูนนี่มีคติมีเรื่องราวที่สอนนะฮะให้ต่อสู้ให้มีการตัดสินใจนะฮะให้มีเหตุต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับและขณะนี้นะครับดราก้อนบอลนะครับคุณพงเทพนะครับ ตามโพลนี่นะออกมาเป็นลำดับที่ห้าแต่ว่าขณะนี้นะครับขึ้นมาเป็นลำดับที่สองแล้วครับ มาถึงตรงนี้นะฮะหลายๆคนที่ดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้แต่มันเกิดเหตุขึ้นมาตรงนี้คุณพงเทพอยากจะพูดว่าอะไรครับ มันคือยังไงทำไมผมถึง
โอ้ย
โอ้ย
อยากจะบอกว่า
ก็ทำได้แล้วครับ
ผมทำได้แล้วครับ วันนี้ ครอบครัวมาด้วยเนี่ยเนี่ย จะได้เห็นเลยนะเนี่ยครอบครัวที่อยู่ใกล้ๆกันเลย อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าอะไร
โอ้ย
มันเรื่องธรรมดา นะ ไม่เป็นไรก็ให้สิ่งเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นภาพอธิบายกันแล้วกันนะฮะโอ้เฉลยไม่เฉลยเลยมัวแต่ชื่นชมยินดีฮะกับคุณกรุงเทพดูที่เหลือหน่อยเอามางั้นหลบนิดนึงถ้าเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งช่วยไหมครับไม่เคยคืนชีพด้วยดราก้อนบอล
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยนะฮะอันที่ห้าครับ ผมยาวไม่ใช่ชาวโลกโอ้โห บอกไม่ช่วยนะฮะงั้นสามจุดนี้นะครับออกมาเป็น ซาบอน
ซาบอนลูกสมุนคนสนิทของฟรีเซอร์มีหน้าที่เก็บรวบรวมดราก้อนบอลบนดาวนาแม็กมาให้กับฟรีเซอร์เพื่อทำให้ความปรารถนาของฟรีเซอร์เป็นจริง จุดเด่นของตัวละครตัวนี้นอกเหนือจากผมที่ยาวแล้วก็คือสามารถเปลี่ยนร่างได้ซึ่งทำให้เขามีพลังร้ายกาจมากขึ้นด้วย และจากคุณสมบัติที่ว่า เปลี่ยนร่างได้จะมีตัวละครที่มีความสามารถพิเศษสามารถเปลี่ยนร่างเพื่อเพิ่มพลังได้มากมายถึงสิบสามตัวทีเดียวแต่เมื่อรวมกับเลวตั้งแต่ต้นจนตายจะเหลือตัวละครเพียงห้าตัวเท่านั้น ซึ่งเมื่อรวมกับผมยาวไม่ใช่ชาวโลกจะเหลือเพียงสองตัวคือซาบอนและราดิชและเมื่อรวม